สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot ค่ะ วันนี้นะคะมิวมาทำคลิป Pick a Deck กับหัวข้อที่ว่า เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ค่ะเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงอะค่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นปัญหากันไปนะคะหรือเป็นความรู้สึก หรือ ความสงสัยอะค่ะที่ เพื่อนๆอยากจะรู้นะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ ยังรักเพื่อนๆอยู่ไหมนะคะ การอ่านไพ่นะคะก็เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะเป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ ดังนั้นนะคะไม่อินไม่น้อยและไม่ซีเรียสกับผลการทำนายนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจจะดูดวงส่วนตัวกับมิวก็แอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ เพื่อนๆนะคะที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับมิวนะคะมิวขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใหม่นะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ชอบการอ่านไพ่สไตล์ของมิวนะคะกับ กดติดตามนะคะและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิวที่จะทำคลิปต่อไปนะคะและเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากมิวด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าการทำนายกันเลยนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจค่ะว่า เขาคนนั้นยังรักเพื่อนๆอยู่หรือเปล่านะคะ และลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ วันนี้นะคะมิวจะมี กล่อง ไพ่ยิปซีทั้ง3รูปแบบเลยนะคะมาให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะนับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆค่ะ deck ที่1 deck ที่2 deck ที่3นะคะสะดุดตา ไพ่ กล่องไพ่ลายไหนก็เลือกกันได้เลยนะคะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะจะเป็น กล่องไพ่ ลายนี้นะคะ มิววางไว้ตรงนั้นนะคะ ค่ะ คนที่คุณถามถึงนะคะเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ เด็กที่1นะคะ สำหรับ เพื่อนท่านใหม่นะคะที่เข้ามารับชมและชอบการอ่านไพ่สไตล์ของมิวนะคะมิวก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มิวจัดทำขึ้นนะคะ ค่ะเรามาเข้าการทำนายกันเลยเนาะ สำหรับ deck ที่1นะคะ ตอนนี้ค่ะ มิวขอดูพลังงานของเขาก่อนว่า ตอนนี้นะคะเขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะพลังงานของเขาค่ะ สองไม้เท้านะคะ พลังงานของเขาค่ะ ราชาถือดาบนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ พลังงานของเขาค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะสองไม้เท้าเขาอาจจะเป็นรักทางไกลเป็นเดทออนไลน์ของคุณก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณหรือไม่อย่างนั้นนะคะเขาเป็นคนที่ มักคิดและวางแผนเกี่ยวกับอนาคตของเขาอะค่ะ ราชาถือดาบนะคะเขาเป็นคนจริงจังเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของเขามากๆเลยค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่ว่า ต่อสู้ดิ้นรน กับชีวิตของตัวเขานะคะ ค่ะและหนึ่งถ้วยนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนจริงใจนะคะเป็นคนที่ ให้ความรักความเมตตากับคนอื่นเสมอเลยนะคะพลังงานของเขาค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าช่วงนี้เขาจะจริงจังเกี่ยวกับ เรื่องราวชีวิตประจำวันของเขาซะมากกว่านะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไคลแม็กกันเลยนะคะ แล้วเขาคนนั้นนะคะยังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขายังรักคุณอยู่ไหม ว้าว The Sun นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เด็กถือถ้วยค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะ ห้าถ้วยค่ะโอ้โห สามไม้เท้านะคะ ค่ะ เขาคนนั้นนะคะยังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่เอาใจใครค่ะเขารักคุณค่ะ เขาคนนั้นยังรักคุณอยู่มากๆเลยนะคะ คุณคือ The Sun ของเขานะคะ คุณ คือคนที่ทำให้ชีวิตของเขามีความสดใสนะคะ ค่ะ เขายังรักคุณอยู่เลยนะคะ เด็กถือถ้วย เขาทั้งรักคุณและก็คิดถึงคุณมากๆเลยค่ะนะ ความคิดถึงของเขานะคะ เกิดจาก ความห่างไกลระหว่างคุณกับเขานะคะ ว้าว ค่ะ เขาคนนั้นยังรักคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวมิวจะถามไพ่ต่อเลยนะคะคำถามต่อไป ในเมื่อเขา ทั้งรักและคิดถึงคุณอยู่อะค่ะนะ แล้วเขาจะ take action ยังไงต่อไปแล้วคะกับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะนะ เขาจะทำยังไงต่อไปคะThe Empress นะคะ แนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ1เหรียญนะคะ โอ้โห Temperance ค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ แนวโน้มนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ8เหรียญค่ะ ว้าว ค่ะ ในเมื่อเขาทั้งรักและคิดถึงคุณอย่างนี้นะคะ แนวโน้มนะคะ สิ่งที่เขาจะ take action ต่อไปก็คือว่า เขาจะให้คุณ เป็น ตัวจริงของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะได้เป็นตัวจริงของเขานะคะ ความรักและความรู้สึกดีๆที่เขา มีอะค่ะ เขาจะมอบให้กับคุณหมดเลยค่ะนะ และถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ถ้ามีประเด็นกันไปนะคะ เขาบอกว่าเขาจะกลับมา ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ และในที่นี้นะคะ เขาจะใส่ใจสนใจดูแลคุณให้มากขึ้นค่ะ เสมอต้นเสมอปลายกับคุณนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ว้าว เด็กที่หนึ่งดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ เขาคนนั้นจะจริงจังเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเขานะคะ เขาอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ หรือว่า อาจจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตของตัวเองซะมากกว่านะคะ ในช่วงนี้ แต่ถึงอย่างไรนะคะ เขาคนนั้นเขาก็ยังรักและคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะนะ ค่ะ และเขาก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มา ปรับปรุงมาแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยการสนใจและใส่ใจคุณ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงอะค่ะ เด็กที่1นะคะ ผลการทำนายก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นนะคะ ได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ท่านที่เลือก deck ที่2นะคะ จะเป็น กล่องไพ่สำรับนี้นะคะ ใช้ไพ่ชุดนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ ยังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับชม มิวอ่านไพ่เป็นครั้งแรกและรู้สึกว่า ชอบการอ่านไพ่สไตล์ของมิวนะคะ มิวก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มิวทำขึ้นมานะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันสิว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหม ตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานของเขานะคะ เขาทำอะไรอยู่ 10 เหรียญนะคะ พลังงานของเขาค่ะ The Hermit นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของเขาค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ค่ะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาไปในแง่บวกมากๆเลยนะคะ 10 เหรียญนะคะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขา น่าจะอยู่กับครอบครัวใหญ่นะคะ เป็นครอบครัวที่มีฐานะดีนะคะ อยู่กัน พ่อแม่พี่น้องนะคะ ปู่ย่าตายายอะค่ะนะ ค่ะ The Hermit นะคะ เขา มีบุคลิกหรือว่ามีความชอบส่วนตัวในที่นี้ก็คือว่าชอบปลีกวิเวกอยู่คนเดียวค่ะ ก็คือว่า อยู่กับครอบครัวใหญ่ก็จริง แต่เขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาอะค่ะ นะ Wheel of Fortune นะคะ และช่วงนี้ค่ะ ดวงของเขากำลังขึ้นนะคะนะเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ทำให้เขา เป็นที่ คนรอบข้างให้ความเคารพนะคะก็คือว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ มิวจะ พูดว่ายังไงดีนะ คือว่าเขาเป็นคนวางตัวดีค่ะทำให้คนรอบข้างนะคะเกรงใจเขาด้วยค่ะ และตัวของเขาเองก็เป็นคนน่ารักนะคะไม่ว่าเขาจะอายุ เยอะแล้วนะคะหรือว่าเขายังเด็กอยู่ค่ะเขาจะเป็นคนให้เกียรติกับคนรอบข้างเสมอนะคะ ค่ะดังนั้นนะคะตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาดีมากๆเลยค่ะนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาถามเข้าคลายแม็กกันนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่าคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ จัติค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เด็กถือดาบค่ะ ยังรักอยู่ไหมเนี่ย ราชินีถือเหรียญนะคะเลขหนึ่งใบค่ะ เขารักคุณไหมเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ The Lover ค่ะแม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะอุ้ยตายแล้วเด็กที่สองนะคะ ค่ะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะมิวอ่านตามหน้าไพ่เลยเนาะ ไม่เอาใจใครอะค่ะนะ เขายังรักคุณนะคะเขารักคุณอยู่ค่ะนะ เขามีทั้งความรักนะคะและก็มีความซื่อสัตย์นะคะจัตติกนะคะ เขายังซื่อสัตย์กับคุณนะคะเพียงแต่ว่าตัวของเขาเองนะคะ เขาอาจจะมีมุมที่แบบว่า อยากจะทำอะไรตามความคิดของตัวเองอะค่ะเด็กถือดาบ ขยาย The Hermit นะคะก็คือว่าเขาอาจจะมีโมเมนต์นะคะมีความต้องการ คือเขาอยากจะปลีกวิเวกอยู่เงียบๆประมาณนี้ค่ะนะ ราชินีถือเหรียญนะคะคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีคุณค่าต่อจิตใจของเขาอย่างมากเลยแหละค่ะนะ ค่ะ และ The Lover นะคะ เขารักคุณค่ะรักคุณมากด้วย ค่ะเด็กที่สองนี้นะคะ เขารักคุณนะคะเนี่ย ทั้งรักทั้งซื่อสัตย์กับคุณเลยอะค่ะนะ แต่อาจจะมี อารมณ์อาร์ตติดๆบ้างค่ะที่ ชอบเงียบหายไปอยู่ในโลกส่วนตัวค่ะนะ ค่ะในเมื่อเขายังรักคุณอยู่นะคะเขารักคุณอย่างนี้แล้วเขาจะ take action อย่างไรต่อไปคะ เขาจะทำอย่างไรคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ 9 ดาบนะคะ3ไม้เท้านะคะยังไงคะเขาจะ take action ยังไงคะ2ถ้วยค่ะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ค่ะ แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะ ค่ะ ในเมื่อเขารักคุณนะคะคุณคือคนที่ มี ค่าสำหรับหัวใจของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะเขาจะนำความรักมามอบให้กับคุณนะคะ ค่ะเพราะว่า ตัวของเขานะคะ เขาเหมือน มีความรู้สึกว่าเขาน่าจะทำตัวไม่น่ารักอะค่ะทำให้คุณนั้นเครียดไม่สบายใจนะคะ สามไม้เท้าตอนนี้เขาก็รอเวลาค่ะ รอเวลาและโอกาสเพื่อที่จะนำ ความรักของเขาที่เป็นรัก ด้วยใจจริงเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใจมามอบให้กับคุณนะคะ ค่ะผลการทำนายของเด็กที่2ก็ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะถึงแม้ว่านะคะเขาคนนั้นนะคะ จะเงียบหายไปนะคะ ก็เป็น อารมณ์นะคะติดๆของเขาเองอะค่ะนะ แต่ความรักและความซื่อสัตย์เขามีให้กับคุณ มากๆเลยแหละค่ะนะ ดังนั้นนะคะ เขาเองเขาก็รู้นะคะว่าการเงียบหายไปหรือว่าการเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาเนี่ยทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ทำให้คุณต้องคิดมากค่ะดังนั้นเขาจะนำความรักมามอบให้กับคุณนะคะตอนนี้เขาก็รอเวลาและโอกาสเพื่อที่จะมาแสดงความรัก ที่จริงใจ ให้กับคุณค่ะ ค่ะผลการทำนายของเด็กที่2ก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกเด็กที่3นะคะจะเป็นไพ่ชุดนี้สำหรับนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะที่คุณถามถึงนะคะเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับชม มิวอ่านไพ่เป็นครั้งแรกนะคะหรือว่า ท่านที่รับชมแล้วรู้สึกว่าชอบการอ่านไพ่สไตล์ของมิวนะคะมิวก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มิวทำขึ้นมานะคะ เขาคนนั้นยังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มิวขอดูพลังงานของเขาก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาทำอะไรอยู่ พลังงานเขาค่ะ 8 เหรียญนะคะ 3 ถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ เลข1ใบค่ะ พลังงานของเขาค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ 8 เหรียญนะคะ เขากำลังก้มหน้าก้มตา สนใจเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนอยู่นะคะ ค่ะ 3 ถ้วยนะคะ และเขาก็เป็นคนมีเพื่อนเยอะค่ะนะ เขาจึง ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆของเขานะคะ อาจจะมีการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้อย่างนี้แหละค่ะนะ เด็กถือเหรียญ ค่ะ และตัวของเขาคนนั้นนะคะ เขาค่อนข้างมีอีโก้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็คือว่า ยึดความคิดและความรู้สึกของตัวเอง เป็นใหญ่นะคะ ค่ะ และเด็กถือถ้วยนะคะ แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่ว่า มีมารยาทอะค่ะ ใครเห็นใครก็ชมเขาชอบเขานะคะ เรื่องการวางตัวดี การเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ยค่ะนะ กับคน รอบข้าง ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าไคลแม็กซ์กันเลยนะคะ พลังงานของเขาถึงแม้ว่าเขาจะ สนใจเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนของเขามากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ และก็สนใจ เรื่องเพื่อนของเขาเป็นพิเศษเนี่ย และความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนี้เขายังรักคุณอยู่ไหมล่ะคะ เขารักคุณอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่เขามีต่อคุณค่ะ 8 ไม้เท้านะคะ เขา รู้สึกยังไงกับคุณคะเนี่ย 7 ถ้วยนะคะ เลข1ใบค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ว้าว The Tower นะคะ เขาคนนั้นนะคะรู้สึกอย่างไรนะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ ค่ะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อย่าโกรธมิวนะคะ ค่ะ เขาบอกว่า ความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ มันพังไปแล้ว มันจบไปแล้วค่ะ เพราะว่า อัศวินถือดาบนะคะ เขา มีความรู้สึกหึงหวงคุณนะคะนะ ค่ะ แต่ตอนนี้ตัวของเขาเองอะค่ะ เขามุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนซะมากกว่า การที่เขาหึงหวงคุณเนี่ย เป็นเพราะว่าตัวของคุณเองอะค่ะ เหมือนคุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะค่ะนะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะ เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จึงทำให้ความรักของเขานะคะ ที่มีให้กับคุณมันจบไปแล้วค่ะนะ มันพังไปแล้ว ค่ะ จากกรณีของเด็กที่3นี้นะคะ คุณอาจจะมีตัวเลือกจริงหรือไม่จริงอันนี้ก็ มิวก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่เขาคนนั้นนะคะ เขารู้สึกอย่างนี้นะคะ ค่ะ คือเขาหึงคุณจนเหนื่อยอะ่ะ เพราะว่าคุณเอง มีเสน่ห์ค่ะ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เขาก็เลยคิดว่า ถ้าคุณมีตัวเลือกเยอะอย่างนี้นะคะ ความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เขาก็เลยจบดีกว่า ในที่นี้มิวคิดว่าเขาก็คงคิดว่าคุณก็คงไม่ได้รักเขาหรอก ประมาณนี้ค่ะนะ เพราะตัวเลือกคุณเยอะ คุณมีเสน่ห์มาก มีคนนู้นคนนี้เข้าหาเยอะค่ะนะ ค่ะ ในเมื่อความรักที่เขามีให้กับคุณมันพังไปแล้ว มันจบไปแล้วนะคะ แล้วมิวจะถามไพ่ต่อดีกว่าว่า ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำให้กับคุณนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณคะ สองถ้วยนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณคะ Temperance ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ราชาถือดาบค่ะ อีกหนึ่งใบค่ะ Justice ขออภัยค่ะ Judgment ค่ะ ค่ะไพ่อยากจะแนะนำกับคุณว่านะคะ ค่ะ ด้วยความรักครั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณยังรักเขายังมีความรู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะ Temperance แต่ตัวของเขาเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ ดังนั้นไพ่จึงบอกว่าให้คุณนะคะ เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งในที่นี้ก็คือว่า ให้คุณ Judgment นะคะก็คือว่าปลดปล่อยความรู้สึกที่ คุณรักและรอเขาอะค่ะนะ ค่ะเนี่ยค่ะ Judgment ขยาย Tower นะคะ ในเมื่อมันจบไปแล้วก็คือปล่อยไปอะค่ะนะ แล้วคุณจะได้พบกับคนที่เป็น คู่ของคุณจริงๆอะค่ะนะ เมื่อคุณ ปลดปล่อยเขาไปนะคะไม่ ในเมื่อเขาเปลี่ยน ใจไปแล้วค่ะนะ เปลี่ยนความรู้สึกไปแล้ว เขาไม่รักคุณแล้วคุณก็ให้เขาไปนะคะ แต่ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดเขานะคะ ค่ะ เมื่อคุณปลดปล่อย ความรู้สึกนี้ไป ความรักที่คุณมีให้กับเขาหรือว่าคุณกำลังรอเขาอยู่เนี่ยค่ะ ให้คุณปลดปล่อยไปนะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆอะค่ะนะ ผลการทำนายของเด็กที่3ก็มีประมาณเนี้ยค่ะนะ ในเมื่อเขา หึงคุณจน เลิกรักคุณไปแล้วอะค่ะนะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะเนาะ ในเมื่อเขาเปลี่ยนใจแล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกไปแล้วอะค่ะ ขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ เมื่อคุณ ไม่ หยุดรักเขา หยุดการรอคอยเขาคนนั้นนะคะคุณจะได้พบ ความรักที่เป็น เนื้อคู่ของคุณเป็นคู่ของคุณนะคะ ค่ะผลการทำนายของเด็กที่3ก็มีประมาณนี้ค่ะ มิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย